สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยเล่นทั้งวันนะคะ สูตรของแอดเนาะเล่นทั้งวัน ทั้งวี่ทั้งวันจริงๆค่ะ สมชื่อนะคะ สมชื่อเล่นทั้งวันเลยนะคะ ทุกคนเอาไปพินิจเอาไปพิจารณาเอาไปวิเคราะห์นะคะสำหรับท่านที่ยังไม่มีแนวทางดูนะคะ อันนี้เป็นแนวทางเล่นได้ทุกหวยทุกหุ้นเลยนะคะ แต่จะเข้าไหมนั่นแหละค่ะ เอฟ ซี ก็เอาไปวิเคราะห์กันดูอีกทีนะคะ แต่อาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ ทุกคนไม่ได้เข้าทุกหวยที่ทุกคนไปนะคะ อันนี้ต้องเอาไปวิเคราะห์พินิจพิจารณาดูกันก่อนนะคะ ชอบหวยไหนจัดหวยนั้นนะคะ ทุกคนมันมีแนวทางเล่นทั้งวัน มีแนวทางลาวเช้า แล้วก็มีแนวทาง ดาวปกให้นะคะหวยดาวปกเขาบ่หยุดปีใหม่บอกค่ะ ดาวปกก็จะมีให้ตอนเย็นของวันจันทร์นะคะ นู่นละค่ะ แอดก็ลงแนวทางให้จนถึงวันที่ เอ่อวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งนะคะ แนวทางนี้จะหยุดนะคะ วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามเลยนะคะ เราจะหยุดกันสามวันนะคะ เพราะว่าแอดไม่อยู่นะคะ ทุกคนอ่าแอดก็กลับบ้านปีใหม่เช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนก็คงจะเริ่มกลับกันมาแล้วหรือเปล่านะคะ วันที่สามนู่นนะคะ เออแต่ถ้าแนวทางพวกหวยลาวอะไรพัฒนาอย่างเงี้ยก็ก็จะลงไว้ก่อนนะคะ ลงไว้ก่อนแอดก็ไม่รู้ว่าจะออกวันไหนนะคะ เดี๋ยวรอหวยลาวพัฒนาออกแล้วเราค่อยมาดูกันนะคะ ว่าเขาจะหยุดถึงวันไหนนะคะ เนาะก็แอดก็คงไปลุ้นหวยไทยอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่รู้จะเข้ามากรีดกับทุกคนได้ไหมนะคะ อันยากงานเนาะถ้ายากถ้ายากงานกับใครมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะนู่นล่ะค่ะเสร็จการเสร็จงานนู่นก็เดี๋ยวก็เข้าเข้ามาตอบนะคะ ทุกคนโอ้ยสิไปใส่ก็ยังห่วง เอฟ ซี อยู่เด้โอ้ยบ่ได้เด้ค่ะ คนเฮามันเคยคุยกันเนาะทุกคนเนาะ ห่วย อย่าว่าแต่ เอฟ ซี ติดแอดแอดก็ติด เอฟ ซี คือกันเด้ค่ะ <laughs> โอ้ยเฮาคือสิขาดกันได้ค่ะทุกคน ห่วยเฮาสิขาดกันได้อยู่บ่พวกเฮานี่ห่วยไปไสก็สิบ่คิดยากแต่นำกันนี่บ่เบิ่งทรงโอ้ยเนาะเอาเอาเอาทุกคน ขอให้โชคดีปีใหม่กันนะคะจะเข้ามาสวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี อยู่หรอคะโอ้ย ผู้ใดว่างๆก็เข้ามาอวยพรปีใหม่กันเด้อค่ะ ทุกคนเด้อ เอานี่นะคะ เป็นยังไงกันเนาะลาวเช้าดาวปกนะคะ น่าเสียดายนะคะแอดลืมจับสองหนึ่งนะคะแมนบอกปกติมีสองศูนย์แอดต้องจับสองหนึ่งนะคะอ้าวปกติแอดต้องจับตัวเด่นตรงนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรเราแตกสามตัวนะคะกันเบิ้ลกันหามมาหมดเลยนะคะ ทั้งเบิ้ลทั้งหามนะคะ เบิ้ลหน้าค่ะ ใครที่ไปในเว็บนะคะ จะมีเบิ้ลหน้าให้ด้วยนะคะ แต่ว่าช่องแอดนะคะ ไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันนะคะ ไม่แปะลิงก์ใด ๆ ทั้งสิ้นไม่มีกลุ่มไม่มีเว็บนะคะ ไม่มีอะไรทั้งสิ้นค่ะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ทุกคน เอานี่ละค่ะ ทุกท่านใครที่ว่างก็เข้ามารับชมรับฟังกันเด้อใครที่ไม่ได้ไปไหนนะคะ ส่วนมากหนาวกันอยู่บ่แอดคือฮ้อนตับแตกอยู่ค่ะ กลางวันนี่ร้อนมากเลยนะคะ แต่กลางคืนก็เย็นค่ะ อากาศแบบนี้นี่ป่วยนะคะ อากาศแบบนี้นี่โหรักษาสุขภาพกันด้วยเด้ออากาศแบบนี้แหละสิเฮ็ดให้ป่วยค่ะ ทุกคนอีหลี กลางวันนี่ร้อนๆเนี่ยแล้วกลางกลางคืนแบบหกโมงมาลมเย็นมาแล้วนะคะ อากาศแบบนี้จะทำให้ป่วยกันนะคะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยเด้อเป็นห่วงนะคะ เป็นห่วง เอฟ ซี เอฟ ซี แอดแห่งมีแต่สวอยู่ค่ะ ว้ายแอดคือเว้าแนวนี้ว่าซั่น <laughs> หยอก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  นี่แหละค่ะ ทุกคนเด้อเข้ามาพูดมาคุยกันค่ะ ไม่มีใครรู้หวยจะออกตัวไหนนะคะแอดก็แบ่งปัน เอฟ ซี นะคะ ถ้าถูกใจนะคะแอดนี้เลยย้ำเด้อถ้าถูกใจ เอฟ ซี ก็ค่อยจัดนะคะ ถ้าไม่ถูกใจเราก็ไม่ไปเนาะทุกคนไม่มีใครบังคับเราได้นะคะก็ยังว่าแนวทางหวยเนาะเฮาเฮาก็เบิ่งให้มันเป็นสีสันค่ะ ดูให้เป็นสีสันนะคะอุ้ยซื้อหวยนี่อย่าซีเรียสมากค่ะ ยิ่งคิดเยอะยิ่งนี่เยอะนะคะ อันนี้คือบอกตัวเองนี่แหละค่ะ มันแฮงตายค่ะทุกคนแฮงคิดหลายแฮงอันนี้หลายแฮงซีเรียสหลายเป็นเด้ค่ะ ทุกคน วันไหนที่แอดโมโหนี่แอดไม่ค่อยชอบจะจะไม่ค่อยถูกหวยนะคะ เป็นอะไรไม่รู้นะคะ วันไหนที่แอดโมโหเนี่ยวันไหนที่แอดโมโหวันมื้อใดสูนผัวมาเว้าให้พวกเจ้าฟังน่ะพวกเจ้าสิสังเกตโลดหวยสิบ่เข้าค่ะ แอดก็สังเกตคือกันค่ะ แอดก็พยายามพยายามใจเย็นๆนะคะ โมโหคนอื่นไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าโมโหผัวนี่เป็นโลดจักแม่นเป็นอิหยังค่ะ <laughs> โอ๊ย เว้าเว้าเรื่องผัวนี่บ่ได้ค่ะ สูนโลดว่าซั่น มัน มันเป็นตาเป็นผัวเมียกันหรือเป็นคู่เวรคู่กรรมกันบุนี่นะคะสามตัวก็แตกน้อยนะคะ แตกน้อยถึงวันอาทิตย์นะคะ เอาตามนี้นะคะ ทุกคนเอามาดูแนวทางของวันจันทร์กันนะคะ วันจันทร์เนาะหวยลาวพัฒนาก็จะออกด้วย อันนี้เป็นแนวทางเล่นทั้งวันนะคะ หุ้นตัวไหนเปิดก็ไปค่ะ หุ้นตัวไหนไม่เปิดเราก็ไม่ได้ไปเนาะอันนี้สีลาวเช้านี่เปิดทุกวันค่ะหนึ่ง สอง สามนะคะหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้านะคะสอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้านะคะหนึ่ง สาม แปด สอง เจ็ด เก้า หกนะคะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง แปด เก้านะคะเจ็ด สอง สาม เจ็ด สอง เก้า เจ็ด แปด สาม เจ็ด แปด เก้านะคะ อันนี้เป็นแนวทางนะคะ แนวทางของวันที่ไอ้นี่แล้วค่ะ แนวทางของสีลาวเช้านะคะ สีลาวเช้าก็จะมีประตูชัยสันติภาพนะคะลาวเอกประชาชนนะคะ ทุกคนเอาไปพินิจเอาไปพิจารณาแล้วเอาไปวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์เยอะๆค่ะ ทุกคนวิเคราะห์เยอะๆเด้อ วิเคราะห์ไปวิเคราะห์มาแล้วก็ไปให้ถูกโตเด้อค่ะหวยบ่แม่นวิเคราะห์ไปวิเคราะห์มา บ่ได้จักบาทเด้หวยหวยสู้ๆเด้อค่ะสู้ๆค่ะ ทุกคนแอดเป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกคนแล้วก็มีเล่นทั้งวันนะคะพรุ่งนี้ก็กันเบิ้ลกันหามเนาะวันนี้วันอาทิตย์วันวันพระนะคะ ก็ เอฟ ซี นี่แหละค่ะมาบอกแอดถึงรู้ว่าเป็นวันพระนะคะ เอฟ ซี บ่มาบอกแอดก็บ่ฮู้หรอกค่ะว่าเป็นวันพงวันพระค่ะ โอ้ย อยู่แต่กับอันมือๆนะคะแฮงยากเนาะช่วงนี้ก็ยากปีใหม่ค่ะอ่าเดี๋ยวคืนนี้นะคะ จะจุดธูปเลยนะคะ หลานมันจับให้แล้วนะคะ ที่บ้านก็จะลุ้นกันนะคะ แอดก็ขออนุญาตจุดธูปให้เลยนะคะเอ่อธูปสามพี่น้องนะคะ จุดเออนางให้ก่อนจะกลับนะคะ ให้ก่อนจะกลับแอดก็สิจุดเลยค่ะ จุดลุ้นกันที่บ้านนะคะ เพราะบางคนเขาก็สิบ่ได้บ่อยู่อั่นเบิ่งฮอดมื้อเช้านี่แหมเออนั่นล่ะแอดก็สิจุดก็สิจุดเสร็จก็คงจะลงคลิปตอนเช้าเหมือนเดิมแหละค่ะทุกคน แต่ขอจุดตอนกลางคืนนี่แหละค่ะ มื้อแลงสิไหว้พระแล้วก็จุดธูปไปนำเนาะ จุดธูปก็จุดวันพระนี่โลดล่ะ แต่ว่าเอาของหลานจับให้เลยค่ะ เรียงอย่างดีเลยค่ะ แอดเรียงไว้แล้วนะคะ ของพี่คนโตของคนกลางแล้วก็ของคนเล็กนะคะ โอ้ยกว่าสิจับได้รอบนี้แฮงหนักกว่าเก่าค่ะ ยืนถ่าย โอ้ยรอบรอบรอบนี้ไอ้คนเล็กก็ลีลา คนกลางก็ลีลา แต่คนพี่นี่จับให้เลยนะคะ โอ้ยกว่าสิได้ธูปค่ะทาทาจุดทาจุดมื้อแลงพู้นล่ะค่ะจั่งสิจุด ตอนนี้สินอนจักตื่นก่อนค่ะ ปวดหัวค่ะทุกคนโอ้ยกินยอดข้าวหลายค่ะ กินยอดข้าวหลายปวดหัว แปลกมากนะคะ สงสัยมันบ่ถึงพ่อปู่ว่า <laughs> พ่อปู่ว่ามันบ่ถึงมันเลยปวดหัวแปลกค่ะ แบบโอ้ย มันก็แซ่บอยู่เดะแต่มันคือปวดหัววะแอดก็ว่าเนาะแอดก็มึนหัวแหมแอดก็ว่าเอ้าคือเป็นปวดหัววะว่าซั้นหรืออากาศมันร้อน แล้วกลางคืนมันเย็นเนาะแอดไปตากน้ำค้างนะคะ มันสิเป็นญ้อนอิหยังแล้วเราก็มโนไปล่ะค่ะ เอาลองดูค่ะทุกคนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แตกสามตัวตรงนะคะ หยิบจับตัวไหนไปนี่ขอให้หมานหมดค่ะช่องนี้นะคะ ขอให้ เอฟ ซี เฮงเฮงรวยรวยหมดหนี้หมดสินกันทุกคนเด้อนี่แนวทางก็ตามนี้เลยนะคะสามสี่ห้านะคะสามสองสามสามสามสี่นะคะสี่สองสี่สามสี่สี่นะคะห้าสองห้าสามห้าสี่ทุกคนค่ะหวยคือเบิ่นคือหามบ่แม่นอันหวยลาวพัฒนาจะเบิ่นจะหามอีกบ่บ่แม่นสองสามข่อยสิมาแล้วบ่คะทุกคน เอาบ่แม่นสองสามแอดสิมาแล้วบ่คะเอาบ่แน่ได้หวยลาวพัฒนาอ่ะสองสามข่อยมานี่พวกเจ้าสิบ่ได้ปิดซอยเลี้ยงบ่สองสามสามศูนย์นี่แหล้วแอดก็สิหาซื้อแถวๆเลขกันน้องชายนะคะน้องชายมันแต่งงานซื้อเลข เลขโอ้เลขรถแอดสิซื้อได้บ่เนาะแต่แอดก็ได้อันไปหาจิ้มเอาหาหาจิ้มเอาสลากนี่แหละค่ะทุกคนเบิ้ลเหลือเพียบเลยนะคะ ทุกคนเลขพศไม่มีโอ้ยในแอปเป๋าตังเบิ้ลเหลือเพียบเลยค่ะโอ้ยศูนย์กับตะมาเนาะเว้าถึงเว้าก็เว้าถึงหวยไทยก็ได้เออเว้าเรื่องหวยนี่อยู่ดีๆก็ไปหวยอันนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนจับได้เบิ้ลได้หามเห็นบ่เบิ้ลหามเพียบแอดว่าหวยลาวพัฒนามันต้องมาเบิ้ลหามแน่เลยนะคะ อันนี้เลขธูปสามพี่น้องนะคะ ไม่ได้เขียนให้เลยนะคะ เอาก็ตามนี้เด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ